One, two, three, come on!
โรงเรือนอัจฉริยะศรีภักดีฟาร์มนะครับตัวนี้ เป็นโรงเรือนที่สร้างใหม่นะครับงบประมาณล้านกว่าบาท
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้พามาดู ฟาร์มงัวโรงเรือนอัจฉริยะนะครับ เป็นฟาร์มวัว นะครับของศรีภักดีฟาร์มนะครับ ซึ่งจัดทำโรงเรือน ค่อนข้างจะครบวงจรนะครับ เป็นโรงเรือนที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โรงเรือน โรงเรือนหลังใหม่นะครับของศรีภักดีฟาร์มนะครับ ก็จะทำ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับ มีระบบน้ำใช้ระบบลูกลอยนะครับ เมื่อวัวมากิน น้ำแล้วนะครับ น้ำหมดมันก็จะไหลเติมเองนะครับ เป็นระบบลูกลอย ซึ่ง ก็จะใช้แท่งน้ำตัวหนึ่งสามารถควบคุม คอกวัวทั้งสองด้านนะครับ วัว ทั้งสองคอกก็สามารถที่จะ ยื่นศีรษะออกมานะครับ ยื่นหัวออกมากินน้ำในบ่อเดียวกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้ตรงมุมเสานะครับ
เราอะ
ญี่ปุ่นเอิ้นไหว้
โอ้เป็นไหวหน่อยเนาะ
จุดเด่นนะครับของ โรงเรือนนะครับหลังใหม่ หรือว่าโรงเรือนอัจฉริยะนะครับ โรงเรือนของศรีภักดีฟาร์มนะครับ หลังใหม่นี้ มีการ หมักนะครับ น้ำหมักยีสต์นะครับ น้ำหมักผลไม้ เป็นน้ำหมักที่ใช้ในการ เป็นตัวเสริมนะครับ ในการลดอาหารนะครับ พวกมันหมักยีสต์ช่วยทำให้ วัวนะครับ ชอบกินนะครับ ชอบกินแล้วก็กินแล้วก็มี รสชาติของ กลิ่นยีสต์นะครับ หอมทำให้น่ากินนะครับ วัวกินแล้วก็จะนอนแล้วก็จะทำให้วัวอ้วนด้วยนะครับ
หอมแบบเราโทษน่ะแต่บักนัด
อ
เนี่ยนะครับซ้ำแบบพวกโกเบของญี่ปุ่นน่ะแม่นบ่พ่อ
ืม อืม
อันเดียว
นี่ก็น้ำหมัก
โอ้ที่ละ
ทั้งทั้งพุ่นก็งัวบ่พ่อ
นี่ว่าแต่ครับ
อืมเบิด
อันนั้นโมโคพัน นี่หมู
ตัวนี้หมักโดนบ่นี่จังได้ซ้ำนี่
มันมือสองมือ
มือสองมือก็เป็นแล้ว
มันโดนบ่ได้เพราะว่ามัน
โอ้หมักจุลินทรีย์
เพราะว่ามันไอ้
ครับ
มันมักมันมักว่าท่าน
หมักแล้วก็ต้องสูบสูบปล่อย
อืม
ส่วนของการหมักยีสต์ก็จะใช้ยีสต์นะครับแล้วก็หมักไว้นะครับกับ น้ำยีสต์กับน้ำผลไม้นะครับแล้วก็สูบจากถังหมักยีสต์นะครับหมักอยู่ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ดูดขึ้นไปแท้งใหญ่หลังจากนั้นก็ ใช้ระบบปล่อยตามท่อไหลไปตามรางอาหารของวัวนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบอัจฉริยะนะครับควบคุมง่ายๆนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับแต่ก็ใช้ได้นานนะครับตัวนี้จะเป็น โรงเรือนที่ใช้สำหรับขุนโคโดยเฉพาะนะครับ วัวที่จะมาขุนก็เข้ามาตรงนี้นะครับมันก็จะกิน มันหมักยีสต์นะครับผสมกับ น้ำยีสต์นะครับน้ำยีสต์ผลไม้ ซึ่งวัวกินแล้วก็จะมีอารมณ์ดีนะครับตัวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ช่วยให้ เนื้อวัวนะครับมีกลิ่นหอมนะครับของ หมักยีสต์นะครับน้ำผลไม้หมักยีสต์ในกรณีนี้นะครับ
โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้า เจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์สันใด หรือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้ เขาจึงได้ส่งเจ้าลงมา เป็นบุญตาที่อายได้พบได้พอ เป็นบุญหลายคันอายได้เจ้ามาเป็นแฟน สิจับมือจูงแขนเจ้าย่างอ้อมบ้าน สาบานต่อหน้าพระธาตุใหญ่ คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ สิฟ้าวไปบอกอีแม่ไปขายหน้าทงใหญ่ ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผ่อีพ่อ
มันเมาเนาะอ๋อมันจะไหลเลยเนาะ
น้ำมักที่ตะพอแล้ว
เนาะมาเป็นแฟนอายสัน
อ๋อ
อ่า
เนาะ
นี่ล่ะตัวแท็กน่ะ
มาเป็นแฟน
อ๋อมันไหลมันแต่บนเนาะ
แม่นที่พอแล้วเปิดปั๊มขึ้นแท้
ศรีภักดีฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มวัวขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บริหารงานโดยคุณลุงสุพันธ์นะครับซึ่งเป็น ผู้บุกเบิกนะครับและก็พัฒนาฟาร์มมาจนต่อเนื่องจนถือว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับต้นๆของภาคอีสานเลยนะครับ ตอนนี้ก็เน้นนะครับการเลี้ยงโคขุนเป็นหลัก ซึ่งในฟาร์มนี้นะครับก็จะมีวัวหลากหลายสายพันธุ์นะครับโดยเฉพาะเน้น วัวพันธุ์เนื้อนะครับพันธุ์วากิว ชาโรเล่บามันนะครับ หรือแม้กระทั่งวัวไทยใหญ่นะครับมีทุกสายพันธุ์ ที่สำคัญนะครับวัวที่นี่ส่วนมาก จะเลี้ยงโดย มันหมักยีสต์นะครับและก็อาหารข้นต่างๆนะครับซึ่ง การเลี้ยงโดยหญ้าสดนี้จะน้อยมากนะครับหรือว่าแทบจะไม่มี
โอ้ คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ สิฟ้าวไปบอกอีแม่ไปขายหน้าทุ่งใหญ่ ไปขอเจ้ามาเป็นลูกไผพ่อ เนาะ เนาะมาเป็นแฟนอายสันเนาะมาเป็นแฟนกันสันเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนอายท้อ
ศรีภักดีฟาร์มนะครับจะมีการเลี้ยงวัวอยู่
หน้าทุ่งใหญ่อายบ่ให้เฮ็ดน้ำยา
หลากหลายขนาดนะครับ
หน้าทุ่งน้อยของเจ้าอายสิเฮ็ดสู้มื
โดยจะมีกลุ่มที่ เป็นลักษณะเลี้ยงโคแม่พันธุ์นะครับ
อ ใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟนชาตินี้บ่ได้เดินควงแขนโลกเฮาคงบ่ได้
โครุ่น และก็เข้าสู่กระบวนการ เขาเรียกว่าโคขุนนะครับ ซึ่งโครุ่นโคแม่พันธุ์ต่างๆนะครับ อยู่ในนี้ก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจหลายๆกลุ่มนะครับ มาหาเลือกซื้อนะครับ แม่พันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะตั้งท้องด้วยหรือว่าจะเป็นลักษณะ พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ เราก็มาเลือกสายพันธุ์ได้ ซึ่งก็จะเชื่อมโยงอยู่กับ ส่วนงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเอกชนนะครับ หรือว่าหน่วยงานของรัฐและวิสาหกิจต่างๆนะครับ ก็จะมีกลุ่ม เกษตรกรนะครับ มา มาแลกซื้อแลกเปลี่ยนนะครับ ซื้อขาย
เด้อ
แลกเปลี่ยนวัวกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่านามสกุลได้บ่คิดนำจาก
ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าเชื่อมโยงหลายๆจังหวัดทั้ง
คันบ่เว้ายากเอาหมูน้อย
ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
จังบ่มีไผเสียเปรียบเนาะล่ะเนาะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ตอนจีบแรกแรกเธอพยายามให้ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไร